สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแก้ตัวนี้นะ ทำงานเยอะเครียดแก้ตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นงานแบบเกาะอกเนี่ยเกาะอกที่มียางนะ แต่ว่าเวลาลูกค้าใส่แล้วเนี่ย อกเนี่ยมันไม่มันไม่เกาะไม่อะไรหรอกนะ สาเหตุที่ไม่เกาะเพราะว่ามันไม่มีเกล็ดช่วยตรงนี้ไงคะ เนี่ยช่างก็เลยขีด อ่าเส้นไอ้เส้นเกล็ดเนี่ยลงไปให้ลูกค้าคร่าวๆนะคะ เนี่ยแล้วก็ขีดตั้งขึ้นมาเลยจากเส้นเส้นเกล็ดเกล็ดกางเกงเนี่ยตั้งขึ้นมาเลยชุบแล้วก็เอาตรงนี้จุดนะคะแล้วก็เฉียงมาตรงนี้ที่เราจับกับตัวลูกค้านะคะ ก็เลาะยางออกก่อนแค่นี้ แล้วก็ตัวนี้อาการก็คือเป้ายานนะคะ เป้ายาน เป้างานแบบนี้เขาจะทำหน้าเป้าหน้าเป้าหลังเท่ากัน เวลาลูกค้าใส่เนี่ย เป้าข้างหน้าเนี่ยมันก็จะกองเหลือเยอะ เนี่ย เป้าข้างหน้ามันก็จะกองเหลือเยอะนะนี่เราเลาะละ แล้วเวลาเข้านะเขาจะเข้าแบบใต้ขาซ้ายขาขวาวนมาเลยอะเวลาลูกค้าใส่ มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งมาบอกว่าเขาแก้มาแล้วเป้าไม่ตรงกันแล้วเวลาเดินแล้วมันบิดบิดยังไงไม่รู้ แต่ช่างยังไม่ได้แก้นะตอนนั้นนะเล่าให้ฟัง เนี่ย ทีนี้เราก็เลาะออกนะคะเลาะชิ้นเป้าชิ้นหน้าเลาะใต้ขาออกนะคะ เราก็เข้าใต้ขาก่อนสองข้าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเป้ายาวจากเป้าหน้าไปเป้าหลังเลยนะ วิธีการนะคะ ไอ้ส่วนตรงเกล็ดนะคะ ไอ้ส่วนตรงเกล็ดที่เราติ๊กไว้นะคะ เราก็เนาลอยนะคะ เหมือนที่เคยบอกเนาหาได้เนามานะคะ แล้วก็เนาลอยลงไป เนาตรงที่เราขีดนี่แหละ เนี่ย เพื่อที่ว่าเวลาเราพลิกกลับไปอยู่ด้านในแล้วเราจะได้เย็บง่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องพลิกเข้าพลิกออก พอเราเนาได้เกล็ดหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดูจากตะเข็บข้างนะคะ ว่าอีกเกล็ดหนึ่งมันจะอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็จับตะเข็บข้างให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาจับเกล็ดดูนะคะ มาจับเกล็ดดู อ้าว ขีดไว้ไม่ตรงนะคะ ขีดไว้ไม่ตรงแล้วก็แต่งใหม่ เนี่ย แต่งใหม่ ให้มันมาหายที่ เนี่ย เส้น เส้นเกล็ดที่ตรงลงไปอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีจุดของมันนะคะ เนาตรงเส้นที่เราขีด เราเนาเป็นรูปตัว วี เราจะขีด เอ้ย เราจะเย็บตัว วี เราก็เนาเป็นรูปตัว วี เลยนะ เนี่ย สองสามวันมานี่งาน งานมาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าก็ส่วนมากแต่ มีแต่งานที่แก้ไขแบบ ยากๆนะคะ แก้ไขจาก ที่อื่นร้านอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือมีแบบนั้นเยอะมากเลย มันก็เลยทำให้งานล่าช้านะคะ เพราะว่างานมันยากกว่าจะทำเสร็จ แล้วเราก็เลาะยางนะคะ เลาะยางออก เลาะยางที่มันกันยืดไม่ให้นมหล่นเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูตรงเป้า เนี่ยตรงเป้านะคะ เนี่ยเขาทำมาเขาก็จะโค้งยาวแบบนี้เนาะ ก็จะโค้งเป้าหน้าเป้าหลังก่อน แล้วก็โค้งตะเข็บใต้ขาในยาวแบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วลูกค้าใส่เนี่ยมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เอ่อเหลือเป้าหน้านะเหลือหย่อนเชียว นี้เราก็เลยมาเลาะนะคะ เย็บใต้ขาก่อนแบบนี้ เพื่อที่จะเข้าเป้ายาวนะ ยาวจากชิ้นหน้าไปชิ้นหลังเนี่ย ชิ้นหน้าเป้าชิ้นหน้าก็ยังยาวอยู่เนี่ยเห็นไหม ชิ้นหลังก็มีน้อยนะคะ เนี่ย ถ้ามัน เก็บใต้ขาแล้วยังไม่หายก็ต้องมาลดเอวตรงนี้นะคะ ก็ต้องมาลดเอวตรงนี้เหมือนที่เคยทำนะคะ บางทีเราเก็บใต้เป้าอย่างเดียวอะ เป้ามันก็ ตึงแบบบอกไม่ถูก ตึงยังไงไม่รู้ใส่ไม่สวยอะ เนี่ยเราก็มาลดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลาะนะคะ เลาะจากตะเข็บข้างข้างหนึ่งนะ อันนี้คือยกยกขึ้นมาต่อตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าดูแล้วเก็บที่เป้าน่าจะไม่รอดนะคะ บางทีช่างอะ ลองทำที่ใต้เป้าเหมือนคนอื่นเขาทำอะถ้ามันไม่รอดก็จะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยน แต่ตัวนี้ตรง ตรงที่ต่ออกเนี่ย สีดำกับสีขาวเนี่ยที่มันต่ออกเนี่ย มันมันง่าย บางตัวมีซับในเย็บกลับเนี่ยมันยาก เลาะดึงให้หลุดออกมาเลย เกล็ดตัว เกล็ดที่ตัวเนี่ยเขาไม่มีเกล็ดนะคะ แต่จะมีเกล็ดช่วงกางเกง ที่ตัวเสื้อเนี่ยเขาไม่มีเกล็ดเลย มีก็ตะเข็บข้างเลยเนี่ย เนี่ย เขาไม่มีเกล็ดเลยสักอันเดียวเขาปล่อยปล่อยเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปเย็บ เย็บมาแล้วต่อใต้ขาเออเย็บใต้ขามาแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือใต้ขานะ เราก็จับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ สะสวมเข้าไป สวมเข้าไปอย่างนี้นะคะ ให้อยู่ในขาเดียวแบบนี้นะคะ เนี่ย สวมเข้าไปอย่างนี้ให้มันมีรูแบบเนี้ย อยู่ในขาเดียวแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปโค้งนะคะ โค้งรอบเป้านะคะ จากโค้งเป้าหน้าเนี่ยวนมาที่เป้าหลังเลยนะคะ เนี่ย เย็บก่อนก็ได้นะคะ เย็บก่อนแล้วก็โพ้งก็ได้ ก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ เดี๋ยวช่างไปโพ้งก่อนนะ ไม่ได้โพ้งให้ดู โพ้งมาเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเป้าเนี่ยเขาก็จะมีรูปเป้าแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เป้าหน้า อันนี้เป้าหลังนะคะ มีซิปนะคะ ขาก็เป็นอย่างนี้ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงขาอีกข้างหนึ่งออกมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย พอเราดึงเสร็จแล้วก็กลับออกมาดูนะคะ แก้ทั้งตัวตัวเนี้ย ตัดขาด้วย คนใส่ตัวไม่สูงเท่าไหร่ เนี่ย พอกลับมา พอกลับมาทางด้านเป้านะคะ เราก็จะดูแบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย เขาก็จะทิ้งตัวลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีการแบบว่าเป็นจีบเป็นยุ้มตรงนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นด้ายเก่าที่เราเลาะออกนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเป้าหน้านะคะ ที่เราลดข้างหน้านิดนึงตรงนี้นะคะ เนี่ย ลดข้างหน้านิดนึง ลดไปแล้ว แล้วส่วนเป้าหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะยาวกว่าชิ้นหน้านิดนึง แต่ตอนที่เขาทำมานะมันไม่มียาวเลย แล้วก็โค้งตะเข็บใต้ขาวนไปเลยนะ เนี่ย ถ้าใครมีเขาเรียกอะไร มีหมอนรองรีดนะคะ ก็เอาหมอนรองรีดใส่เข้าไปแล้วก็รีด นะคะ เนี่ยวิธีแก้ เป้าแก้ใต้ใต้ขากางเกงก็มีเท่านี้แหละนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเย็บตรงอกกัน พอเรากลับ ซับในด้านผิดออกมาใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นได้ที่เราเนาไว้นี่นะคะ เกล็ดนะคะ เกล็ดที่เราต้องเย็บเนี่ย เย็บทับไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอาขีดขึ้นไปที่ซับในเลยนะคะ โดยใช้สายตาคำนวณเอานะคะ เนี่ยอย่างนี้เลย สองข้างนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บแต่ข้างนอกซับในมันก็ไม่ได้ มันต้องให้มีเกล็ดเนื้อที่ที่อกจะเข้าไปอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับแบบนี้เลยเนี่ย อ่า เราเลาะ เราเลาะยางออกแล้วนะคะ ยางที่อยู่นั่นน่ะ มันก็ไม่โดน มันก็ไม่โดน เราก็จับแบบนี้นะคะ เราก็ เอาเข็มหมุดทิ่มไว้ เสร็จแล้วก็เย็บปลายนมมาตรงที่เราขีดไว้เลยนะ ปลายเกล็ดปลายนมมันแหละ เย็บฉีกมาปักเข็มไว้ตรงที่เรากัดเข็มหมุดนะคะ เนี่ยเราเราก็ดึงออก แล้วก็เอียงมานะคะ เอียงเกล็ดมาตรงปลายเกล็ดนี่ ปลายเกล็ดที่เราทำแหลมไว้นี่นะคะ เฉียวหายไปเลย ไม่ต้องย้ำนะคะ ตัดได้ให้ยาวๆ เนี่ย เฉียวหายไปเลยแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับ ตรงนี้นะคะ พับล้มมาทาง ซับในแล้วเราก็เย็บ อันนี้ไว้ล็อกไว้เลยติดไว้เลยเย็บติดกันเลย ถ้ามันมีเกล็ดทรงนะคะ บางทียางอ่ะที่เขาใส่มามันก็แทบจะไม่ ไม่ต้องใช้การหรอก ใช้แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เขาใช้เพราะกันลื่นไม่ให้ ไม่ให้อกมันหล่นนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ จับมา จับมาแล้วก็กัดนะคะ กัดเข็มหมุดข้างบนแล้วก็ทุทิ่มไปข้างล่างเงี้ย ให้เกล็ดที่เราขีดไว้น่ะตรงกัน แล้วก็ตรงที่เขาเย็บเอ่อการปิ้นมาน่ะให้ตรงกันนะคะ ก็เย็บที่ปลายอกที่เราขีดเหมือนเดิม จับเกล็ดกันดิบๆอย่างนี้เลยนะคะ กัด กัดบนตัวลูกค้าเลย ตรงไหนมันเหลือจับเลยนะคะ แล้วเราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งว่า มัน จากตะเข็บใต้รักแร้ขึ้นมาน่ะ มันเท่ากันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับเป็นเกล็ดเบี้ยวซ้ายขวา เสร็จแล้วกลับออกมาดู เย็บเสร็จแล้วกลับออกมาดู กลับออกมาดูนะคะ อันนี้เป็นยาง เป็นยางยืด ยางยืดเรายังไม่ต้องไปสนใจ เราดูเกล็ดของเราก่อนนะคะ เนี่ย เราดูเกล็ดของเราก่อนเนี่ย ก็จะเป็นเกล็ดขึ้นมาแบบนี้ ดึงได้ที่เราเนาไว้ออกนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตัด ตัดยางเลย เนี่ย ตัดยางเลยเนี่ย ยางเนี่ย เราอาจจะพับไว้อย่างนี้ก็ได้นะ แต่มันจะหนานะคะ อ๋อ เราขีดไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราต่อยางอย่างนี้นะ ไม่ต้องตัดนะคะ เนี่ย เราจับยางมาให้ถึงรอยเกล็ด ถึงรอยเกล็ดนะคะ รอยเกล็ดที่เราพับไว้นะ ขีดไว้แล้วเราก็จับอีกข้างหนึ่งนะคะ ไปอย่างนี้ เนี่ย เราก็จะเห็นรอยยางที่เราเอ่อขีดไว้สองอันนะคะ เราก็จับนะคะ จับยาง ทางด้านผิดอย่างนี้นะคะ เอาทางด้านถูกกับด้านถูกชนกันแล้วเราก็จับอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาย้ำยางให้มันติดกัน เนี่ย แบบเนี้ย ย้ำให้ติดย้ำให้แน่นนะคะ แล้วก็ตัดเลย ตัดแล้วก็แผ่ยางออกไปเลย เห็นไหมคะยางที่มีรอยต่อมันก็จะเนียนแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาไปเย็บกึงนะคะเอาทำสองข้างให้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราไปเย็บกึงกับ ตัวซับในนะคะตัวซับในเอาเราเย็บปิดไปแล้วเดี๋ยวทำใหม่นะ พอเราเย็บต่อยางเสร็จแล้วนะเราก็มาจับ อ่าซับในนี้เปิดขึ้นอย่างนี้นะคะเปิดขึ้น เอาจักร อ่ะ เนี่ยเปิดขึ้นนะคะเพื่อที่เราจะ อ่าไปเย็บยางเนี่ยติดกับ อกเหมือนเดิมเขานะคะก็เปิดเฉพาะซับในนะคะเนี่ย แล้วเราก็ เย็บเย็บไปบนยางนะคะอาจจะมองไม่เห็นนะ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเย็บยางเนี่ยเราเปิดซับในออกอันนี้ซับในนี้ตัวนะคะเราก็เปิดออกแบบนี้นะคะให้เรามองเห็นอ่าแล้วให้ เราเราเย็บยางเนี่ยติดกับ ตัวชิ้นซับในนะคะทีนี้การเย็บยาง มันก็จะมีความหนืดนะคะมันก็จะมีความหนืดนิดนึง เราก็เอากระดาษทรายมานะคว่ำลง กระดาษก็ได้ แต่ถ้ากระดาษทรายมันจะเกาะนะคะเกาะดีกว่า อ่ารอยต่อของของอะไรของยางนะคะ ก็จัดให้มัน เรียบร้อย ก็หมุนเย็บอีกด้านหนึ่งนะ ยางมันจะมีร่องๆอยู่อะค่ะจะมีร่องเย็บให้ตกร่องที่เขาเย็บมา แต่มันจะไม่ตกได้เป๊ะหรอก เขาใช้ตีนผีอะไรใช้อะไรเย็บก็ไม่รู้อันนี้ไม่มีความรู้นะคะ เนี่ยเราก็จะเย็บได้ประมาณนี้นะคะไม่สวยเหมือนเขา แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่นะ ไม่รู้เขาใช้ตีนผีอะไรอาจจะใช้ตีนผีพลาสติกแต่ว่าขี้เกียจทำ ก็ทำตามที่เราทำได้ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ ตอนเราวางยางเราก็คอยดู ให้เขาชิดนะคะ ให้ชิด เอ่อ บนเกาะ บน บนเส้นอกอะ่ะ เดี๋ยวเวลาเราพลิกพับมาเขาจะได้ ชนพอดี ตัดยางน้อย มันก็เลยมีความยืดหยุ่นหน่อย ตัดยางออก เราจะไม่ชอบทำหรอกอะไรที่มียางแบบเนี้ย เราแพ้ยาง แพ้ยางยืด ได้กลิ่นยางยืดแล้วเหม็นแล้วก็เห็นความเหนียวของมันเนี่ยแบบ จะกระดือยยังไงบอกไม่ถูก เนี่ยถ้าลูกค้ามาที่แบบว่าอยากได้เน็บเน็บมันมันจะทำไม่ได้เน็บนะคะ ถ้าเป็นยางแบบนี้นะ ถ้าร้านอื่นทำได้ก็ ก็โอเคนะคะ ก็จะมามาบอกกันบ้างก็ได้ แต่สำหรับเรานะคะทำได้เท่านี้ กับการเดินบนยางนะ ซื้อของใหม่ๆมาก็ ซื้อของใหม่ๆมาก็มาแก้นะ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ย่นเดี๋ยวเวลาเขาใส่มันก็จะตึงนะคะ เนี่ย ก็จะมีทรงแบบนี้นะคะ เกาะไว้ที่อกนะ เนี่ย ยางนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย จริงๆอ่ะมันจะต้องมีเส้นตรงนี้ด้วย เส้นเกล็ดอันนี้เขาปิดเกล็ดออกหมดเลยเนาะ ลูกค้าใส่ก็ไม่รู้จะอกจะอยู่ไหมเนี่ย ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการแก้อก เกาะอกที่เหลือกับการเย็บยางนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ มีวิธีเย็บเก่งกว่านี้ก็บอกเราได้นะคะ เรายินดีรับนะคะ ยินดีรับฟังเพราะว่าทำไม่ได้เหมือนกันทำไม่เก่งคือคือทำได้แค่นี้แหละ มีเท่านี้แหละจ้า ไปแล้วจ้า เหลือแต่เย็บชายนะคะ ไม่ได้เย็บให้ดู ลืมเมื่อกี้ได้สีดำแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีขาวแล้ว นี่ตรงข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ ให้มีกลวยให้มีที่สำหรับนมไปใส่อยู่อะ เนี่ย นะคะ เนี่ย ไปแล้วจ้า